สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล นะคะ เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ ค่ะ มื้อเพลของเราวันนี้มี เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีทอดไก่นะคะ มื้อเพลอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าค่ะ มีน้ำพริกปลาร้า ผักลวก มีสี่อย่างนะคะ แล้วก็จะมีตำแตง แตงยังไม่ตำนะคะ สิบโมงค่อยตำ
เดี๋ยวพี่ซื้อหนึ่งไปจาก
มีตำแตงแล้วก็แกงอ่อมมะเขือค่ะ
ว่า กองกองละสามพัน ไม่รู้สิกระเป๋าติ๊กโอนมาก็ให้ทอง
จะเป็นแบบมีบอกบุญแบบนั้น
เออกระถูกจับไง
เออ
ก็นางนัดโอนมาสี่แสน
กำลังหั่นมะเขืออยู่นะคะ
ถูกจับเลย
ทำแบบนั้นไม่ใช่
วันนี้ไม่ได้ทองเลยก็ได้เงินสี่แสน
ท่านท่านเอาเงินไหม
มีเงาะเหมือนเดิมค่ะ ไว้ละตอนเพลนะคะเงาะนะคะ
เนี่ยเงาะค่ะ คุณ โอ้นะคะ
มื้อเพลเรามีสี่อย่าง
ท่านหาเงินอยู่แบบนั้นนางเนาะ
อืมที่แรกให้ทอง
อืม
เอาไปเอามา
หนูเดี๋ยวหนูจัดผลไม้ได้ยายจะไปเอาถ้วยกระลำไปวาง
ตก ก็เลยจับไง
ไม่เป็นไร
ตรงนู้น ยายยายล้างตรงนี้
ยายจะไปหนูล้างต่อก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
จ้า
เออ
เดี๋ยวหนูมาหาเอานะ
ไปไปกินข้าวเลยคุณยาย
แล้วอย่าลืมทานข้าว
ข้าวแล้วสองโมงแล้ว ไปหามะนาว สองโมงเท่าไหร่จ้า
สองโมงครึ่ง เดี๋ยวมาจัดเงาะกันนะคะ
สองโมงครึ่งแล้วมากินข้าวก่อน มะนาว คนก็เกี่ยวไม่ได้ ก็ปูก็ข้าวเลยร้าน เรื่องออกมา เอา
แล้วใส่ไหม
เล็กน้อยมาให้
ตรงนี้มา
มันตักไปไหม
นะ ไหนข้าวเหนียวอ่ะใช้ข้าวเหนียวดูข้าวเหนียวปั้นเลยก็พอ
แยกไว้หรือยัง
เออแยกแล้วนะแยกแล้ว
เอาไหมล่ะ แยกออก
ไม่อยาก
เอาสิไม่เอาแล้วเราจะกินอะไร
เอาเมื่อกี้นี่นี่เนี่ยของมึงอะไรใช่
ฮะ
อ๋อของพี่เหลนี่นะ
ใช่ของเรา ของเรา
พูดกินข้าวเหรอ งั้นฉันกินข้าวเสร็จฉันจะตักข้าวแล้วฉันจะไป
เดี๋ยวกันอันนี้
ใช่ตักให้เรียบร้อย
ข้าวเย็นนะยาย
อืมเดี๋ยวฉันกินข้าวเย็นไม่ต้องจัดจานหรอก
สร้างของยายหวยเอาเลยมันล่างเลยเหรอเรียบร้อย
ฉันเอาแค่ได้เลย
กินให้มันอิ่มมันเลย
กินข้าวเหนียวง่าย เออ
ผักยายผัก ผักใส่จาน
เดี๋ยวฉันจะเอาขวดน้ำฉันบอกให้ฉัน อ่ะตัวเล็กกินข้าวก่อน ลงไปเดี๋ยวฉันคุยว่าตัวเล็ก
ยายเอาตรงนั้นเหรอ
เลย
เออมากแล้วมาตรงนี้เนี่ยเอาเก้าอี้มา
มานี่
นี่ตรงนู้นให้เขาจัดอาหารไป
เราไปกินเหรอ
ไปกินเลย
ให้เขาจัดอาหารไปเรากิน เนี่ยตัวดี เอาช่วยจากละเดินเที่ยวกินมาเยอะ อืม
เอาถ้วยได้เหรอถ้วย
อืมถ้วยเล็กยาวนี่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  แกงออกเออแกงอ๋ออยู่ให้อยู่กับข้าเออเนาะ มาเด้อจ้า
ไม่ปาดหรอก ปาดน้อยให้พระน่ะสี่จานน่ะเนรให้ถึงกัดเอา
ฝากฝากให้หลวงปู่ก่อนเนี่ย
ก็ยังถ่ายจะเอาให้หรอก เลือกไว้ก่อน กินเลยกินเลยกินข้าว
หนูกินข้าวก่อนนะ ค่อยจัด
คุณอยากเอาทำแบบไหนปาดก่อนคุณเอาปากกัดไม่ได้ได้ เงาะน่ะ คือไม่ทำเหมือนเมื่อวานน่ะ ลืมบอก
ไม่ลืม
ฮะ
ไม่ลืม
คือไม่ทำเหมือนเมื่อวานคุณเอาปากกัดไม่ได้ค่ะ
ไม่ลืมนะ
เรียนก็ไม่ได้ทำให้เปิดดูเร็วเด็กยิ่งกว่าเราเลย กัดได้รู้แต่ปาก ไม่มีเลยอร่อย
ขออนุญาตลงจากคลิปก่อนนะคะ
ก็จะกินตอนเที่ยงทีบ่ายทีเดียวมันจะกินได้ไหม
ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เข็มทองชาแนล
เออคือไม่ไลฟ์สดแบบเนี้ย
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ